ทำงานแม่บ้านในประเทศไทยถ้าใจไม่แข็งพอโดนจับแน่นอน สวัสดีครับพี่พีบัสบูสุคนครับนี่ครับคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์ในช่องบ่าวยอดนะครับหลังจากเมื่อวานเนี้ยบ่าวยอดก็ได้อัพลงในเพจนะครับบ่าวยอดนะว่ามีแรงงานลาวที่โดนนายจ้างไทยลองใจนะครับวันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์อีกนะครับนะเป็นคนลาวนะครับที่ทำงานกับนายจ้างไทยคือนายจ้างไทยลองใจในเคสนี้เนี่ยเกือบหนึ่งแสนเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวยอดอ่านให้ฟังนะครับ ค่อยแห้งเจอลายแสนบาทนะครับเป็นเงินสดนะกับทองคำห้าบาทนะครับค่อยกระส่งคืนเจ้านายตอนนี้ทำงานอยู่นำเพิ่นสี่ปีแล้วแม้แต่หนึ่งบาทค่อยก็ยังบ่เคยค่อยก็ยังบ่เคยเอาของเพิ่นนะครับนี่คือจากปากสาวลาวนะครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับที่ได้มีโอกาสอยู่พื้นแผ่นดินไทยและสิ่งที่สำคัญเนี่ยทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ยเราต้องมีใจที่เขาเรียกว่าซื่อสัตย์แล้วก็อดทนนะเป็นงานที่อดทนงานที่เขาเรียกว่าถ้าเหมือนวัยรุ่นเนี่ยนะก็ส่วนน้อยอะที่สามารถที่จะทำได้นะครับพูดตามตรงนะเพราะว่าเงินเนี่ยถามว่าได้เยอะไหมได้เยอะมากๆนะครับแล้วสิ่งที่มันเป็นแรงจูงใจนะครับถ้าคนลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนเพราะอย่างเคสนี้ทำงานมาสี่ปีเนี่ยเขาเคยเจอเงินที่นายจ้างอ่ะเอาเอามาลองใจเราอ่ะนะหลายแสนบาทเป็นเงินสดนะครับแล้วก็ทองคำอีกห้าบาทนะครับคือตัวเป็นล้านนะบางคนนะเพื่อนบ่าวยอดมีเคยเจอท่านผู้ชมเป็นสิบล้านก็มีหลายคนว่าทำไมเขาถึงเอามาทำแบบนั้นนะครับทำไมถึงไว้ใจคือแน่นอนว่าในบ้านนะครับก่อนที่เขาจะทำเนี่ยนายจ้างแน่นอนว่าก็ต้องมีการรอบคอบอยู่แล้วและตำรวจไทยเขาก็เขาก็ไว้ใจตำรวจไทยนะครับซึ่งคนลาวเนี่ยนะครับก็หลายๆเคสที่อดไม่ได้กับความล่อตาล่อใจนะครับนะและบางเคสนะครับนะคือว่าอดได้แบบนี้นะครับเงินล้านบาทเนี่ยสามารถตั้งตัวได้นะครับที่สปป.ลาวนะก็ถือว่าถ้าได้เงินก้อนนี้นะผมจะเชื่อว่าคงสามารถไปต่อชีวิตที่ดีในสปป.ลาวได้แน่นอนแต่สิ่งที่คนนี้เขาเขาพูดว่าเขาส่งคืนนายจ้างนะครับแล้วทำไมนะครับคนลาวหลายคนถึงไม่ส่งคืนนะครับแล้วทำไมคนอีกส่วนหนึ่งส่งคืนแน่นอนว่าคนที่ชอบขโมยอยู่แล้วลักเล็กขโมยน้อยอยู่แล้วนะครับก็เอาไปทีละนิดอย่างเช่นเอาอย่างเคสที่ในหมู่บ้านบ่อยอดท่านผู้ชมนะสาวลาวที่ขโมยอ่ะบ้านแฟนบ่อยอดนะครับนะสาวลาวคนนั้นนะครับเพราะพูดตามตรงว่าในครอบครัวตระกูลเขาเนี่ยตอนที่เขาอยู่สปป.ลาวเนี่ยก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยอยู่แล้วทั้งตระกูลเลยพูดตามตรงสาวลาวคนที่ขโมยเงินคนที่เป็นดาราคนไทยครับนะก็อยู่ในบ้านแฟนของบ่าวยอดนะครับคือบ่าวยอดก็จากถามแฟนเนี่ยก็คือเขาเนี่ย ทั้งตระกูลเลยเขาจะชอบลักเล็กขโมยน้อยนะครับแต่พอเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย ประเทศไทยนายจ้างไทยไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคุณเคยทำแบบไหนมานะครับคุณเป็นคนแบบไหน นายจ้างไทยไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยเพราะฉะนั้น การที่เขาจะ กรองคนที่ดีนะครับนะคัดกรองเอาคนที่ดีเนี่ย ก็นี่แหละครับคือการลองใจนะครับลองไปทีละนิดนะครับ แล้วถามว่าถ้าคนจะขโมยอ่ะ ขโมยครั้งหนึ่งสองครั้งจับได้ไหม บอยศเชื่อว่าจับไม่ได้นะครับนะ นะเชื่อว่าจับไม่ได้ถ้าขโมยนิดๆอ่ะสมมุติว่ามีเงินเป็นล้านเนี่ยขโมยสักสองสามพันสี่ห้าพัน ไม่มีใครจะไปนับเงินอยู่ตรงนั้นหรอกครับนะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะคัดกรองได้นายจ้างจะคัดกรองได้นั่นก็คือการลองใจนี่แหละนะคนดีก็อยู่ได้ส่วนคนไม่ดีก็อาจจะโดนจับนะครับโดนขับไล่ออกไปนะครับแบบนั้นก็มีเพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีที่ เราไม่ใจไม่เข้มแข็งพอเนี่ยบอยศเชื่อว่าโดนจับแบบแบบง่ายๆเลยนะครับนะ โดนจับแบบ เหมือนแบบว่า อะไรเนี่ยนะครับมาทำงานแต่ยังโดนจับ ถ้าหากว่าไม่ทำผิดเนี่ยก็ไม่มีใครจับหรอกครับแต่บอยศเชื่อว่าคนส่วนมากเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยนะครับมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วใช่ไหมนะครับนะมันสามารถที่จะตัดขาดเลยนะ นะครับ ตัดขาดทั้งพี่ทั้งน้องได้เลยนะ เพราะฉะนั้น เรื่องเงินเนี่ย การที่เราเก็บไว้ดีๆนะครับมันก็โอกาสที่จะ เขาเรียกว่าหายเนี่ยมันก็มีน้อยนะครับแต่เคสที่ที่หลายๆครั้งที่ผ่านมาส่วนมากก็จะเป็นการลองใจซะมากกว่านะครับแน่นอนว่าเงินสมมุติว่าเงินหนึ่งแสนเงินห้าหมื่นเนี่ย นายจ้างเนี่ยเขามีอยู่แล้วเขามีเกินนั้นอยู่แล้วเขาไม่ใช่เอาเงินทั้งครอบครัวเขามาใส่ตรงนั้นหรอกนะเขามีเกินไว้อยู่แล้วแหละนะครับไม่ไม่ใช่ว่านายจ้างจะมีเงินแค่ห้าหมื่นนะลูกจ้างสองเดือนก็หมดแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับนะเพราะฉะนั้นในการที่เขาจะทำอะไรเนี่ยนายจ้างเขาก็ต้องมีการคิดไตร่ตรองอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันโอเคไหมนะครับเขาจะรับผลกระทบได้ไหมนะครับแน่นอนก็จะมีหลายๆอย่างซึ่ง ในกรณีที่ มันเกิดขึ้นนะครับนะในกรณีที่ได้เห็นเนี่ย ทุกคนนะครับล้วนแต่เป็นเขาเรียกว่าคนลาวที่เข้ามาทำมาหากินในประเทศไทยเกิดในครอบครัวที่ยากจนนะครับ ซึ่งแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นคนที่มาจากบ้านนอกนะครับ ถ้าเวียงจันทร์เนี่ยก็ไม่ ถ้าตัวเมืองเวียงจันทร์ในลีในเมืองหลวงเนี่ยถามว่ามีไหม ก็มีน้อยนะครับในตัวเมืองนะแต่ถ้าว่าแขวงเวียงจันทร์เนี่ยก็อาจจะมีนะครับแขวงเวียงจันทร์กับเมืองหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็คนคนละอย่างกันนะครับนะหลายคนก็เข้าใจว่าเวียงจันทร์เนี่ยมันอันเดียวกันไหมนะครับมันคนละอย่างกันนะครับนะ คือเมืองหลวงนี่ก็อีกอีกส่วนหนึ่งนะครับแขวงนี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนเข้าใจผิดตรงนี้ไม่ใช่นะครับคือส่วนมากคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยก็คือมาจากครอบครัวที่ยากจนนี่แหละครับบ้านนอกนี่แหละ ถามว่าคนในเมืองเนี่ยมีไหมมาทำงาน มีก็มีน้อยอะครับนะเพราะว่าส่วนมากก็คือถ้าคนมีตังค์เขาก็ เรียนต่อนะครับพ่อแม่มีทุน support นะครับในการที่จะดึงไปที่มันได้เงินเยอะๆนะครับนะก็ที่สปปลาวจะเป็นแบบนี้ ถ้าของภาคเอกชนเนี่ยเงินเดือนเนี่ยในการที่เรียนจบสูงๆและเก่งๆได้วุฒิดีๆก็อาจจะได้เงินเดือนสูงนะครับห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านสิบล้านก็มีนะครับนะคือแน่นอนว่างานที่สปปลาวอ่ะถ้าจะจ้างตามค่าแรงขั้นต่ำที่รัฐบาลวางวางออก คือมันไม่พอกินแน่นอน ซื้อก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ไม่พอใช่ไหมล่ะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้างานเหมือนบยอดพูดแหละงานก่อสร้างแบบนี้ก็อาจจะได้เยอะนะครับ แต่ถ้างานทั่วไปอ่ะงานขายเสื้อผ้าเต็มที่นะครับสามล้านห้านะครับถึงสี่ล้านนะครับเต็มที่ แต่ถ้าในประเทศไทยเราสตาร์ทเลยก็จะหกล้านเจ็ดล้านนะครับในการทำงานในประเทศไทย บางคนสตาร์ทถึงสิบล้านกีบนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกที่จะมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าโอเคกว่า เพราะฉะนั้นคนลาวนะครับที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแต่เป็นเรื่องของความที่เรามาแล้วเราได้ดีกว่านะครับเราโอเคกว่านะครับใครที่เป็นแม่บ้านบ้างครับนะโดยเฉพาะคนลาวคนไทยก็ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้นะครับ เพราะว่าบอยอดเองก็เป็นคนลาวคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาทำมากินในประเทศไทยก็ได้ถือโอกาสได้เห็นหลายๆอย่าง โดยเฉพาะในการที่บอยอดทำสื่อเนี่ยยอดก็รีวิวนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับนายจ้างไทยเกี่ยวกับนิสัยของคนไทยนะครับประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์เข้ามาครับบางทีบอยอดอาจจะนำมาสร้างสรรค์แนวคิดที่จะพัฒนาเป็นคอนเทนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ